ที่แพท ณปภาเลือกลอยกระทงด้วยในปีนี้ค่ะ เรียกได้ว่าก่อนหน้านี้หลังจากเปิดเปิดปิดปิดมานานในที่สุดแพท ณปภาตันตระกูล เธอนั้นก็ได้ยอมรับแล้วว่ากำลังปลูกต้นรักอยู่กับนักร้องหนุ่มรุ่นน้องพีชานนท์อายุห่างกันถึง 14 ปี แถมยังเข้าได้ดีกับลูกชายน้องเรซซิ่ง ซึ่งเรามักจะเห็นโมเมนต์น่ารักของทั้ง 3 คนผ่านทางโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง วันนี้จะพาทุกท่านไปเปิดโฉมหน้าหนุ่มที่แพท ณปภาเลือกลอยกระทงด้วย ก่อนจะโพสต์ภาพลงในไอจีหวานฉ่ำทำเอาชาวเน็ตกรี๊ดคอมเมนต์ไอจีแตก โดยแพท ณปภาได้โพสต์ภาพคู่กับพีชานนท์พร้อมระบุข้อความว่าลอยกระทงปีนี้พลุสวยมากท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์กันอย่างสนั่นเลยทีเดียวค่ะ